มี
โอ้ของแท้พี่น้อง
ต้มเป็ดครับ
สดๆเลยต้ม
โอ้ย
ต้มเป็ด
เป็ดปลาไหล
ของแท้เลย
ต้มเป็ดปลาไหล้
เป ง สดๆเนาะ โอ้เนื้อ
แซ่บค่ะเนื้อผู้กาย
ผู้ก็ใหญ่เลย
เลยเหรอ
ใหญ่พุ่น
เขาเอิ้นโอ้
พุ่นน่ะเนื้อปลา
สวัสดีครับพี่น้อง เห็นบ่นอบัดนี้ชัดบ่นอเมนูที่เด็ดมื้อนี้เอาสำหรับพานวิทูลเพิ่นสิจัดให้มื้อนี้ ใช่ล่ะมื้อนี้เมนูแม่ง
ปลาไหลครับ
พานทุนจัดให้แล้วสุดยอดเลยพี่น้องบัดนี้ มื้อนี้เฮ็ดหยัง
ต้มเป็ดปลาไหลครับ
ต้มเป็ดปลาไหลมื้อนี้พานทุนเอา
ต้องเป็นปลาต้องเป็นปลาโคตรเป็ดเป็ด
เอาเมนูมื้อนี้เนาะโอ้คักพี่น้อง กับหมูใหญ่เนาะโอ้ยังแน่นี่แม่งคาตะไคร้
นี่คา ไข่
ขาดบ่ได้เลย
ข่าตะไคร้
ใบขามโอ้ที่เด็ดอีหลีมื้อนี้
ใบมะกรูด
ใบขามใบมะกรูดเนาะเอา
ครบสูตรหมด
เตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะ
เอาลงหน่อยตัว
เตรียมทานแล้วเอาขี้เถ้า
เราล้างข้าว
ล้างข้าวล้างข้าวปลาไหลบ่
มันเข้าคนมันเข้ายังเหลือ คนมันเข้าอะไร
<laughs> นี่ครับปลาไหลสดๆเลยมื้อนี้พันทุนจัดการอีกแล้วพันวิทูลเฮา ได้มาสดๆมื้อเช้านี่เพิ่นใส่บังลั่นว่าซั่นหมานอยู่ดอก โอ้
เยอะไปกิน
พอได้อยู่กินเนาะ
เอา
เอา โอ้
นั่นดิ
เมนูมื้อนี้ เฮ็ดหยังคือจังซี่ขี้เถ้า
ที่เท่า
ล้างข้าวคือเก่าเอ้งเอาสูตรพันทุนเพิ่น
ล้างข้าว แบบสูตรใหม่ให้ก่อน
เออ
ก็
ครับจะจับง่าย
จับได้สบายเลย
เอา เท่าตะไคร้รูปออกแต่ว่าต้องล้างคือเก่าเด้
ล้างก็ครับ
โอ้ คือดังกรีดบ่นึง โอ้ยเฮ็ดดีตัวเนาะ
จับดีๆเด้
โอ้ โอ้เขาทาเว้ย เอาสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องนี่สูตรล้างข้าวของพันวิทูลทานทั่วเฮาเก่านี่ล่ะ นี่ครับสูตรเพิ่นเอา
จับง่าย
จับโอ้โอ้โอ้
มันยันขี้เท่า
โอ้มันมึนเนาะ เอาบ่ใส่อีเท่าบ่ได้ตัวนี้โอ้โสดแห้ง ดินทวดๆทวดๆเลยเอา โอ้
เฮ็ดเราของ
เอา
นี่
จังจับไง
บ่เอาคุ้มหาเสียง
โอ้ลั่นแกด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 เลยเว้ย
บ่หาบ่ได้ซื้อซุ่มหันเอา
นี่
ของนั่นเลย
โอ้เฮ็ดดีตัวเนาะ
เดียวตั้งแต่
เดี๋ยวมาล้างบัดนี้ ครับสูตรเพิ่นต้องล้างออกอีกพร้อมอีกรอบนึง ปลาไหลสดๆเลย โอ้ เอาต้มเป็ดมื้อนี้
ต้มเป็ดครับต้มเป็ด
พูดออกแล้วเอา วิธีการล้างข้าวเนาะล้างตะไคร้แล้วว่าล้างน้ำพร้อม สะอาดสะอาด หันมาดูครับ ล้างหัวทุกตัวไปโอ้
นี่เหรอ
ของแท้ครับพันทุนเท่ามื้อนี้ ล้างข้าวแล้วมื้อนี้ยังขยับอยู่ อ้าถูสดๆอีหลี
เขาก็สดอีหลี
ของแท้เลยนี่ครับ อุปกรณ์เครื่องครบเลย หมอแล้วข้างน้ำแล้วครับพันทุนเท่า
นะครับ
ครับ
ตั้งน้ำแล้วป้าตะไคร้
ใส่ข่าตะไคร้
ครับ
สูตร
ใส่หม้อบ่ได้
ใส่เตาถ่านเลยมื้อนี้รอจักหน่อย ต้องรอน้ำเดือดพุ่นเด้ กระเทียมพริกไทยหอมแดง ขาดบ่ได้เนาะ ท่าน
ครับเลยครับเนี่ยแซ่บ
ครับ
นี่นะเนี่ยเนื้อสดเลยนี่ตัว เหมือนน้ำนัวนัวเดียว
น้ำนัวเพิ่มความนัว กระเทียมพร้อม
เพิ่มความหอมผมนะ
แก่ข้าว
กินข้าวดับกินข้าวหอมแดงกระเทียมขาดบ่ได้
ไปเลย
โอ้ทุ่นมันฟื้นหมดแล้วเด้ พันวิทุนเอาแล้วฟื้นหมดแล้วเด้บาดนี่ปลาไหลฟื้นหมดทุกตัวแล้วมีแห้งน้ำมันห่อนอยู่
ตั้งเต็งเลย
โอ้ของแท้อีหลี
อันนี้ตั้งเต็งหม้อดำเลย
ยายเติมไฟแล้วบ่ได้ว่าซั่นมันห่อนบ่ทันใจ ทานมันสิซาเนี่ย แต่ว่ามื้อนี้ก็
เนาะ
นี่แหละที่เด็ด ต้มเป็ดปลาไหลสำหรับพันทุนเฮามื้อนี้
ครับ
จักน้อย
ทางกันโท
จักน้อยก็สิพยายามปลาซิวมาก้อยตัว
เราอย่าไปเที่ยวก่อนครับ
ครับ ครับเอาอายุให้กินไปเนาะ
ก้อยใส่มะกอก
ครับผม ไม่เถ่าไม่เถ่าบอกอีที่ปลาซิวกินจนหมดไหม
ได้ก็ ก้อยปลาซิว
เราว่ามัน
กินข้าวเขาเลย
เราว่ามีแต่แนวแซ่
กินกับเขาเลย โอ้ยอันตรายอันตราย
บๆบ่เคยกินแซ่บคักแซ่บแน่ปานนี้ว่าซั่นแล้วว่า
ว้ายปลาซิวมันแสบด้วย
มีแต่แนวแซ่บๆ
มื้อคืนนี่มื้อคืนกันก้อยปลาซิวรอบนึงแล้วแต่บ่ได้ถ่ายเนาะ คักอยู่ดอก
ก้อยปลาซิวใส่บักกอกด้วย
มื้อนี้พอดีใส่บางด้านมาพันทุนมันจัดการยามเช้าแต่เช้าเพิ่นตื่นแต่ตี 4มื้อคืนนี่
โอ้ย
บัดนี้ได้ปลาไหลมาเลยโชว์เลย
บ่เป็นปื้มเนาะตื่นตีสี่
<laughs> เอารอดูที่เด็ดเพิ่นเนาะมื้อนี้ ต้มเป็ดปลาไหลสำหรับ พันวิทูลท่านโทเนาะ นามสกุลคือ สียมพลน่ะเนาะมื้อนี้เนาะ
เอา
นามสกุลคือนามสกุลดังตัวนี้
เอาคนดังเนาะอะไรดังคือเก่า
วิทูลศรียมพลนะครับอันนี้ก็คือกันเอาพันทูลท่านโทเฮาเอา
ใส่หมดล้นน่ะ
ใส่ยังบัดนี้ใบขาม
ว่าเอาผมท่านใส่ใบครับ
ยอดขามใส่หมดทั้งใบทั้งงาแม่
เด็ดใบซื้อ
เฮ็ดไว้ซื่อเฮ็ดไว้ซื่อ
ล่ะ
เด็ดใบซื้อ
สูตรเพิ่นเพราะว่าคันใส่เลยมันสิบ่มันสิเฮ็ดให้
ใส่แล้ว แม่น
ฝาดคันใส่โดนเนาะเอาส้มๆแบบปุย
แต่ว่าขันนั่นก็
เนื้อมันสุกแล้ว
บักขามก็มีขามเปียก
ครับเบียร์ก็มีใหญ่ป่ะ แล้วบรรยากาศเนาะโอ้คักกี่ดอก
เดี๋ยวมันเก้ายาก
เฮ็ดกับข้าวบ่นี่ต้มเป็ดปลาไหล
เอาคือเดือดแล้วล่ะ
เอา
เดือดไปเดี๋ยว
ว่าเดือดแล้วใส่แล้วเด้อ ฟังเสียงบูบๆอยู่นะ
ไป ได้เดือนแล้วบ่
คันบ่สดก็สดอีหลีล่ะ
เดี๋ยวแล้วครับเดี๋ยวแล้ว
เอง
บ่แม่นสดเป็นแต่แซ่บโอ้ยหอมเคียง
ของแท้แล้ว หอมเครื่องแล้ว
สดแท้เด้นี่
เออใส่ตัวปลา
เอาบัดนี้ปลาใส่บัดนี้นี่ตัวปลาเอาใส่
นี่ครับ
โอ้ยเอาใส่สดๆกันรวด
บัดนี้ ใส่เลย
สุดๆเลย
เอา
อาจารย์จะสิเอิ้นต้มเป็ดบ่
ปิดฝาเร็วๆนั่นเห็นบ่เออนั่นเรียบร้อยครับพี่น้องโอ้ยโอ้ย
แมงเอาใส่
โอ้ยโอ้ยอย่าเปิดนะมันที่ดินนะว่ะโอ้ย
นี่โผล่หัวไป
เผื่อบ่ได้เว้ยจอบจะเปิดเว้ย
นี่โผล่หัวมาเลย
สดๆเนาะ
อันตรายเด้มันฟงเด้โอ้พี่น้องเอา
บรรยากาศสดๆเนาะ ลงอีก
ทางอีหลีต้มเปลี่ยนไปไหนเอาสูตรพัน
ลง
ท่านไต่
ทุนอุ้ย
โอ้
เอา
ย
เอาดีๆไป
ตายแล้วมันตายแล้ว
เคยได้นำห่อนฟงจากมาดิโอ้ย
ท่านไต่ปะ
ทางอีหลีเอา
เปิดใส่อีก
เปิดได้ไป ว้ายอย่ามันโดดออกมาเด้อ
ว่าตัวยัง
เออของแท้ของแท้ต้มเป็ดอะไรของแท้ดิโอ้ย
เอาคือหอมแต่บ้าน หอมตัวหอมเครื่องเนาะ
สดๆเนาะ อุ้ยเออเอา ของแท้พี่น้องบาดนี่
โอ้ยขนาดเลยครับบัดนี้
นี่แหละต้มสดๆกันจังซี่เลยอย่าให้ฟ้าหมอปีนออกมาครับพ่อ
โอ้ยบ่พี่ครับ
ว่าท่านปลาไหลอุ้ยนั่นบ่ เฮ้ยว่าได้น้ำสดแห้งเนาะโอ้
มันตาย
ยมันสดเนาะเออ
ช็อตเด็ดอยู่บ่เศร้า
โอ้ตาย
ต้มแบบเออสดๆกันเนาะรอบมึงเสร็จแล้ว
เว้ย ฉากเด็ดเด็ดรุ่นอยู่บ่เศร้าเว้ย
เออ เอา นี่ครับต้มเปลี่ยนปลาไหลมื้อนี้โอ้สุดยอดครับ
ต้องเปลี่ยนอะไรครับ สุดยอด
สดๆเลยเอา
อีกจักหน่อย
อีก
เออ
ซิม
หน่อยครับ
แล้วจะไว้
ไปหาใบอัน
ไปผมชุดมาใส่สัตว์ใหญ่ป่ะ
ผงชูรสตัวมาใส่
เออ
ใบสีเขียวๆนั่นล่ะ
ใบเขียวๆเลย
เออ
เจ้า
ใส่กับหยังนี่
แล้วใบนี่มันเป็นสมุนไพรเอามาใส่
ต้ม
ต้ม
ปลาไหลก็ได้
เป็ดต้มปลาไหลกระแซบใส่หยังกระแซบนี่มันเป็นผัก
โอ้ แม่ของแม่รุ่นเฮาออกมาแล้วเป็นผักพื้นบ้านเฮา
พื้นบ้านชนิดหนึ่ง
ใบผงชูรสเนาะ
แมนใส่หยังกระแซบกว่านัว
ปลูกง่ายบ่ใหญ่
ฮะปลูกง่ายตัดกิ่งมันเหน็บเลย
โอ้ เนียบเลยขึ้นเลย
แมน
เออ
แซบใส่ผัดไข่ทอดไข่ได้หมดได้นี่
โอ้เป็นยาเป็นยาบ่
ต้มเป็ดต้มไก่เป็นยา
เป็นยาหอมยาสมุนไพรพื้นบ้านเฮาเนาะเออ
เขาว่ามันเป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่ง
แก้ความดันแก้หยังไปเนาะเออ
บ้านนอกเขา กินจังซี่
ครับ เนอะเอา
เอาไป
แม่รุ่นปรุงรสแล้วมื้อนี้ด้วยใบผงชูรสเพิ่นนั่นล่ะเอา
ใบผงชูรสตัว
เออใบนัวเนาะใหญ่เนาะ
ใบนัวที่นี่
เอาโอเคครับของแท้
เอ้าเขาล้างไปละลืมตัว
ฮะ
ว่ามันเขาบ่ทันล้างติ
บ่ <laughs> ว้ายวันหลังก็ใส่ได้บ่
เอามาละเอามาใส่บ่ได้ใส่บ่ได้บ่ล้างใส่บ่ได้เพื่อยังหลายบาทนี่
ได้บ่ได้เอา เออเอา ล้างก่อนเนาะ เป้ง
พูดน่ะเดี๋ยวเอาไปล้างใส่หลายแซ่บหลาย
เอา ใส่หลายแซ่บหลายบ่นี่ยาย โอ้ใส่หน่อย
มันนัว
มันนัว
แม่น
ใส่หน่อยก็บ่นัวปานใด
คือกันกับเฮากินผงชูรสนี่แหละ
เออของทาของยายเอายายไปล้างก่อนเนาะเออ
ไปล้างก่อนเด้อบัดนี้
ครับใบผงชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่นเอาที่เด็ดเพิ่นของแม่รุ่นเฮา เองปลาไหลไหมครับพี่น้องสดๆเลย
สิเปื่อย ผักอันนี้เฮาเอาใส่นี่
ใส่
มันสิม่วนเป็นผักได้
ปรุงรสแล้วครับแม่รุ่นเองครับบาดนี้เอา หลังจากพานวิทูลจัดการอัน คั่วให้เรียบร้อยแล้วลงหม้อเรียบร้อยแล้วแม่รุ่นสิโชว์การปรุงเองบาดนี้
ปรุงเองบาดนี้
ใส่ใบผงชูรสไปแล้วเมื่อกี้แซ่บนัวว่าซั่นแล้วว่า
แซ่บนัว
เออเอาแม่โชว์รส
มา ปรุงเครื่อง
รอเครื่องอย่างเดียว
รอเครื่องอย่างเดียว
เครื่องปรุงเริ่มมาแล้วแม่รุ่นปรุงมื้อนี้ นะครับ ที่บ่ได้ผมขาดบ่ได้ก็ผงนัวเนี่ย
ได้เอาเกียร์มาไปนี่ละ
ผงนัวรสดีน้ำปลาเฮานี่ล่ะเกลือ
ใส่แล้วใส่แล้ว
เอาแม่จัดการเลยเด้อ
ไว้ใส่ผักกระเดาเด้อ
โอ้ย เสียงฟดไปบกบกบกบเลยต้มปลาไหลมื้อนี้
เปิดขึ้นนี่หอมห้วยเลย้
โอ เข้าทายอีหลีไป ทายหลีใหญ่
เปิดขึ้นหอมห้วยพุ่นละพุ่นน่ะ
ต้มปลาไหลไหม ว่า
พุ่นน่ะปลากำลังเปื่อยได้ที่เลย
ของแท้ครับ รสจังไว้ใส่น้ำปลาแล้ว
ปรุงรสจักหน่อย เติมด้วย แป้งนัว
ผงนัวแป้งนัวเฮา
แป้งนัวแป้งนัว
ผงชูรสเท่านี้ล่ะ
เนี่ย
ผงนัวเฮา
อ้าว
เอา แม่เขียว
ใส่นิดหน่อย
แม่เขียวลองชิมเด้อแม่เขียวอ่ะ
แม่เสียวเป็นผู้ชิมได้บัดนี้นะ
แม่เขียวนี่ แม่เขียวลองชิมเด้อแอบมาสั่นแม่เขียวมากินเลย เอาปรุงครับปรุงรสโดยวัยรุ่น
บ่มี
ใบขามใบขามสมใช้ใบขามนี่ครับโอ้
ใส่บักกอกนะ
ใส่ใบขามใส่ใบขาม
ว่าจะใส่ลงไปกวกโตมันสิแหล่วะ
แม่นคันต้ม
เอามะขามเปียกอะนะ เออมะขามเปียกมัน
มะขามเปียกก็ได้
เปียกมัน
ครับมะขามเปียกก็ได้
มะขามเปลือกก็อร่อยแล้ว
นี่ ใส่มะขามเปียกสมเนาะ
เปลือกเปียกมัน
ปิดฝาหม้อก่อนครับ
สมก่อนมันละลายก่อน
ขามเปียกมันสมก่อนว่าซั่น
เปิดที่มึงเนาะ
ได้ที่แล้วว่าซั่นแม่รุ่นปรุงแล้วเนาะมื้อนี้เอา
ได้ที่เรา แม่รุ่นปลูกหน้าแซ่บแซ่บ
เปิดมาดูหม้ออ้าโถ่
ครับ
อายอ้วนเลยบาดนี้ได้ที่แล้ว
โอ้ปลาไหลเป็นแซ่บตัวบักเก่งได้ปะ
สดๆเนาะเนื้อมันหวานดิ
ครับเนื้อหวานตัวสดนี่
เนื้อมันหวานคักแล้วเอาลองชิมมึงดู
โอ้ย หวานหอน แซ่บ
เอาหน่อย แซ่บบ่ชิมมึงดู
แซ่บ แซ่บครับ
คักบ่
คักขนาดเลย
เอา
เพิ่งไปผงชูรส น้ำข้นกุยเลยบัดนี้ โอ้ยเอาตักบาทอีกไว้น่าซิมอีกแล้ว
ชิมมึงดู เป่าก่อนเด้อมันสิฮ้อนเด้อมันลวกลิ้น เป่าก่อน
โอ้แซ่บเลย
ของแท้เด้อ
ครับลงคอดีดิ
โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องเอา
ออกเปรี้ยวๆหน่อย
โอ้คักดีดอกเอาต
บรรยากาศัสุดยอดเลยครับผม
กไปชิมตัวเอาได้การแล้วก็ได้
โอ้อยากซิมอีกเด้
ตักใส่ถ้วยด้วย
เลิกตักใส่ถ้วยตัวบัดนี้
ตักใส่ถ้วยรวด
เอา
ได้ที่แล้ว
ตัก
ตัวหลวดเปื่อยมันเหรอ
ใส่กะละมังเลยบ่ครับพันทุน
ครับ
พันวิทุนทานตัวเฮาใส่กะละมังเลยมื้อนี้
เทหมดเลยเท
ต้มปลาไหลเลย
ปวดอ่ะ
หมดเลยบ่ต้องตักก็ได้
สดๆครับพี่น้องโอ้
สด
ยคักโพดแล้วนั่น
โอ้ยอายทวนหมดเลย
โอ้
แล้วคนยังไงเนาะ
ซิเบิ่งไปไหน
โอ้ยแซ่บครับ
รสชาติแม่รุ่นปรุง
สุดยอดครับ
โอ้คักอยู่เลยมันบ่
ฝีมือเนาะ
แซ่บ
ฝีมือครับมื้อนี้โอ้ขอบคุณหลายๆ
แม่ครัวตัวอย่างเลยเนาะ
แหมพูดนะ
ได้ชิมต้มเป็ดปลาไหลครับสุดยอดครับมื้อนี้เอา
เอา มาตักให้ ค่ะ
อืม
ข่าตะไคร้โอ
นี่แหละปลาไหลมั้
ใบผงนัว
ใบผงชูรส
นมักอยู่เหอะนะ
ผงชูรสนัว
ผงชูรสดินี่
ตรงนี้เหอะตรงไหน
ตรงนี้เหอะ
เอา
ขวดน่ะหอม
หอมเนาะโอ้ขายไปได้อีหลี หอมเลยเนาะแม่เนาะโอ้หอมแม่เลย
โอ้ยปาดโถแซ่บ
โอ้คักอีหลี พูดอ่ะ เอา
อ๋อ
ปลาไหล
เองคักอีหลีต้มปลาไหลบัด
นี่
โอ้ของแท้พี่น้อง
ต้มเป็ดครับ
สดๆเลยต้ม
โอ้ย
ต้มเป็ด
เป็ดปลาไหล
ของแท้เลย
ต้มเป็ดปลาไหล
เอง สดๆเนาะ โอ้เนื้อ
แซ่บค่ะเนื้อปูกาย
ผู้ก็ใหญ่เลย
นี่เหรอ
ใหญ่พุ่นน่ะ
เอิ้นโอ้
พุ่นน่ะเนื้อปลา ปลาขาวจานผ่านที่เด็ด
โอ้ที่เด็ดอีหลี โอ้คัก
ลีเลยเนาะแซ่บเนาะ
เอาพระทุนจัดการก้อนหมูแล้วผู้หาเนาะผู้หาก็ต้องซิมก้อนหมูแหละครับ
ตอนนี้ ซิมใส่มันแล้วมันเสียบ
โอ้ ห่อนอีหลีฟงดงเลยใส่มันบ่
ใส่มันแบบ ครับผมนี่ผม
โอ้ใส่อะไรใส่บังมันบ่เป็นหยัง
บ่มันเสียบ
โอ้ ว่ามครับ คักบ่ โอ้ย
ว่า
สุดยอดเล่นวะ ฮ้อนอยู่
มันฮ้อนอยู่จังหน่อย
โอ้เบิ่นหน้า
นี่ครับต้มปลาไหลโอ้ที่เด็ดอีไม่ได้แก้วแล้วพันทุนเฮา คักอีหลีว่ะ ของแท้ครับสุดยอดครับพันทุนทานโทเฮา
สุดยอดครับ
อ๋อทายเองกินเองครับ
โอ้กระดูกควายนี่ครับกระดูกควาย
เจ้าตำรับ
ต้นตำรับครับต้นตำรับ
ต้นตำรับ
ฝีมือหาปลาไหลเลยของแท้ครับ
หาปลาไหล
คักอีหลีไม่ได้กินย้อนพันทุนหลายรอบแล้วทุกรอบเลยอามาทานโทน้องก็
หานะให้หาเลย
เตรียมไว้ถ่า หาไว้ถ่าตื่นได้ตี 4มื้อเช้านี่ ตื่นตี 4ก็ไปหามาไว้ถ่าโอ้สดๆเลย
หาไปถ่าเลย อย่าบังมากนะ
โอ้ยแซ่บเนาะ
หัว
ของแท้ โอ้ชิมกันเด้อบัดนี้พี่น้องใจโอ้ขาดบ่ได้ดอก
กดไปแล้วบัดนี้
กดบ่ได้แล้ว ถ่ายในกล้องแล้วบ่ได้กินดิ
มันไม่ได้กินแล้ว
เออ
เจ้าได้กินได้ไปหางแล้วเจ้า
นี่ครับโอ้ของแท้พี่น้องนี่โอ้ยปลาไหลฮ้อนเนาะคักอีหลี
ครับผม อ่อนเลย
โอ้ย
โอ้
ซิมซิม
เป็นซิมเป็นซิมดอกงมเลย โอ้ย
โอ้จับได้ไหมเอาบ่ ใจ โอ้ท่านยายบ่
เราว่าบอก
ยายบ่กินปลาไหลโอ้คักอีหลีพี่น้องแซ่บ
โอ้โห
เออ ครับ คลิปนี้ฝากกดติดตามช่อง YouTube พิมพ์ 12ศอกอีสานอินดี้แหน่เด้อพี่น้อง หาอยู่หากินถิ่นอีสานครับมื้อนี้ต้มปลาไหลแซ่บๆนัวๆนำกันครับพี่น้องขอบคุณครับ